ตายตาย ล้ม ล้มสองเป็น เฮ้ยเจอแล้ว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 เจอกูเจอแล้วเจอแล้วอยู่เจอแล้วอยู่บ้านสามสี่มอสอามเขียวอามเขียวอามเขียวอยู่บ้านสามสี่ ตึกคู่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  อ่า ลืมใส่ลูกลืมใส่ลูกยิงไปแล้วลืมใส่ลูก ไอ้เหี้ยมันหายไปแล้วว่ะมันหายไปแล้วกูยิงมันลืมใส่ลูกไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยมัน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 อยู่บ้านสามสี่มอสเลยบ้านแดงสองขึ้นไปตรงที่มีโรงเพาะชำขาดขาดอะอยู่หลังรั้วไม้ ตรงนี้มีห้องเก็บของเยอะหน้าบ้านเราอะเลยลงนาลงมาลงมาตึกคู่อะอยากลงนาลงมาตึกคู่อะ มันอามเขียวใส่กอดตำรวจนะมันใส่กอดตำรวจนะยิงแป๊บเดียวก็ตายนะใส่กอดตำรวจ มันมันมันมีนายใส่กอดตำรวจมีมีนายใส่กอดตำรวจพก แอล เอ อาร์ นะ หายไปแล้วอ่ะหายไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยแต่ปักเกียคือล่วงแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ล่วงแน่ๆหัวแตกเลยยิงดังแก๊ก โดนชาร์จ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 บ้านแดงบ้านบ้านบ้านแดงโดนชาร์จบ้านแดงโดนชาร์จบ้านแดงโดนชาร์จ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยบ้านแดงบ้านแดงมาบ้านแดงมาบ้านแดงมา แดงหน้าตึกคู่แดงหน้าตึกคู่แม่แดงหน้าตึกคู่บ้านคิมมีสองที่ เฮ้ยมัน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 มาชาร์จผมมันอยู่บ้านแดงมันอยู่บ้านแดง มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมันอยู่หน้าตึกมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมันอยู่ที่โล่งมาช่วยหน่อย ไอ แอล อาร์ ควายกับตันโง่ไอ้เหี้ย แอล อาร์ โง่โง่ เฮ้ย มันใช้ เอ็ม สี่ นี่หว่า งานงานห้องตรงไปเลี้ยวขวาตรงไปเลี้ยวขวาตรงไปเลี้ยวขวา ตรงไปเลี้ยวขวา มันตายป่ะ เฮ้ยไม่ตายไม่ตาย ไม่ตายมันมันวิ่งออกมา ล้ม น่าจะน่าจะช้ำโดนนัดสองนัดล่วงเลย ซอมบี้ตายหน้าตึกคู่สองตัว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มันล้มมันล้มล้มตัวเด็ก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 เด็กมันล้มมันล้มมันล้มตัวเด็กตัวเด็กตัวเด็กไม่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 ใช่ไม่ใช่ตี้พวกตัวเต็มตัวเด็กตัวเด็กตัวเด็กจ๋าอะไรใช้ลูกซองเลย ตายแล้ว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  ฮะ เปิดได้เฮ้ยใครเป่าเก้าสิบวิ่งอยู่หลังบ้านอะหลังตึกคู่อะเก้าสิบดำอะอยู่ในพุ่มอะ เฮ้ยมีตัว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 อยู่ในเป่าเก้าสิบดำอยู่ในพุ่มตรง แถวไอ้นี่แถวด่าน หาแล้วช่วยด้วยแม่จ๋า ตัว วิ่งไปวิ่งไปเป่าก็สิบ ล้มยิงโดนล้ม เอาบะโอ้บัสโดนสโคปแม่งใช้ได้เรายิงดีกว่ามีสโคปอีกที่หมาย ตัวเต็ม ชื่อ เจ ซี เอ็ม สิบเจ็ด